ก็บอกเลยนะว่าเป็นอีกหนึ่งรีสอร์ทในอูบุดค่ะที่น่าพักเลย ก็ต้องคนชอบแบบรีสอร์ทที่ไม่ได้ใหญ่ๆด้วยเนาะอันนี้ไซส์แบบกึ่งไปทางแบบ เล็กไม่ถึงกลางด้วยนะ สามสิบสาม ห้องเนี่ยสำหรับเอ่อ Wapa di Ume เนี่ยนะคะ ก็คนชอบทุ่งนาชอบเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเหมาะกับที่นี่เขาก็เป็นวิลล่าเป็นหลังๆเลยค่ะ แล้วพื้นที่คือกว้างมาก มีสองฝั่งเขามีสองสระน้ำเนาะสระ infinity pool เนี่ยอยู่ฝั่งโน้น ก็มีสระน้ำฝั่งนี้ โดยรวมๆถือว่าเราคิดว่าน่าพัก พูดถึงที่นี่กันแล้วกันค่ะ ก็คือมันอยู่ห่างออกมาเนอะเพราะฉะนั้นเขามี free shuttle อันนี้สบายเลยค่ะสำหรับคนที่จะไปหาอะไรกินจะไปช้อปปิ้ง ไปเดินเล่น หรือจะไปเที่ยวรอบๆอูบุดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไปนั่งรถไปที่center ที่อูบุดได้เลยเขามีเวลาสี่รอบ แช่น้ำเสร็จตอนนวดเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะนวดแบบบาหลีอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่ที่ดีค่ะ จริงๆ กิจกรรมเยอะกว่านี้นะคะเขามีไทชงไทชิอะไรอย่างงี้ อยู่หลายวันนี้สามารถ plan ได้เลยค่ะ